สวัสดีครับ เช้าเช้าที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ต้อนรับ โรคประจำตัวของครอบครัวเกียร์กระตุกในรถ Honda Jazz นะครับ Jazz ใช่ไหม
ใช่ครับ Honda Jazz
อันนี้อาการเป็นอย่างไรเดินทางมาจากไหนนะครับสวัสดีครับแนะนำตัวเองนะฮะ
สวัสดีครับผมชื่อหนุ่มครับมาจาก กาญจนบุรีติดต่อสุพรรณบุรีครับ คืออาการของมันก็คือว่าอาการมันคือตอนเช้าเวลาออกตัวนะครับเวลาปล่อยคันเร่งหรือว่าถอยหลังอะไรเงี้ยอาการมันคือจะกระตุกสั่นกระพือ ตึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
เป็นนานหรือยัง
ครับผม เป็นได้ประมาณสักน่าจะประมาณสัก2 เดือนแล้วครับ
เคยไปให้ช่างวิเคราะห์อย่าไปเอ่ยชื่อนะ
เคย
ชื่ออื่นห้ามเอ่ย
อ่าครับได้ครับก็เคยไปให้ช่างวิเคราะห์แล้วพอปรากฏว่าเขาบอกว่าอาการมันเป็นที่เกียร์ เขาว่าเป็นที่ไฟวีนครับเขาว่าไฟวีนมันแตก เขาก็ยกเกียร์ลงแล้วก็มารื้อดูไฟวีนที่ของผมอะมันก็ปกติไม่เสียพอวีนของเขามาใส่มันก็เวลาประกอบเสร็จ อาการมันก็เหมือนเดิม คือว่าอาการก็เหมือนเดิม
ไม่ตรงโลก
ไม่ตรงโรคครับ
ก็หลังจากนั้นก็ใช้ไปอย่างนั้นตลอดเลย
ก็ใช้มาอย่างนั้นมาตลอดประมาณสัก2 เดือนนะครับพอดีผมก็ติดตามใน YouTube ก็เจอร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็เลยลองมาดูครับ
ทำใจไว้นะ50-50
ครับ ครับ
คิดว่าหายเปล่าจะมา
ก็น่าจะหายครับเพราะว่าดูแล้วอาการเป็นมาหลายคันแล้วเหมือนของผมนะ น่าจะหายครับ
อย่าเพิ่งมั่นใจจนกว่าเราพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ครับ
นะหลังจากเราเข้าโครงการเรียบร้อย ต้องขับทดสอบก่อน
ครับผม
<coughs> อย่าไปมั่นใจมาก รอบเครื่องสูงขนาดนี้เหรอ เข้าจะถอย อ๋อเดินหน้า
ได้ครับประมาณ2 เดือนแล้ว
ไม่พอแล้วไม่ต้องเข้าเดี๋ยวไอ้โก้ ครับ ก็ขอความร่วมมือจาก ทุกคนนะครับ ตัวชดเชยรอบของทุกรุ่นทุกยี่ห้อ กรุณา อย่าทากาวนะครับ เพราะทากาว กาวจะไปขัด สเต็ปมอเตอร์หมุนไม่ได้ทำให้รอบเครื่องค้างขึ้นสูง แต่คันนี้จาก กาญจนบุรีนะครับ นี้เราไปใส่กาวไว้ด้านใน กาวนี้จะหลุดไปขัด ก็มันจะเสียเวลามาขูดค่อนข้างจะนานนะครับกว่าจะสะอาด ใช้ O-ring แทนนะครับ O-ring สเต็ปมอเตอร์ในตัวนี้เราต้องเตรียมให้พร้อม ทุกคันนะโดนเบนซินจะบวมหมด แต่เวลาบวมก็อยู่ในร่องไม่ได้ อากาศมีโอกาสรั่ว ก็ขอความร่วมมือตรงนี้นะครับอย่าทากาวซิลิโคนใดๆนะครับ ในสเต็ปมอเตอร์ตัวนี้ ขอฝากเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ Honda 2 คันนี้ก่อน ว่าจะหายหรือไม่
ดำว่ะ
ครับ แจ๊ส กับอาการเกียร์กระชาก คันนี้จริงๆแล้วผมเกือบยอมแล้วนะฮะ บังเอิญผมสงสัยผมถามว่าเคยเปลี่ยนเกียร์มาหรือเปล่าแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเกียร์เบอร์อะไร ปรับแต่งซ่อมเสร็จเรียบร้อยได้แค่ 70-80% เองอีก 20% เอาไม่อยู่ ผมจึงถามเจ้าของรถบังเอิญความโชคดีนะเจ้าของรถ เขาถ่ายรูปกระป๋องน้ำมันเกียร์ให้ผมดู ปรากฏว่าเติมน้ำมันเกียร์ผิดนะ พอเกียร์รุ่นนี้ไปใช้น้ำมันเกียร์ธรรมดาเติม ถึงว่าทำไมปรับไม่อยู่ล้างทำสมองก็ไม่อยู่ มันเหลืออีก 20% มันเอาไม่อยู่ หลังจาก ถ่ายน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะ เราก็ดีเลย์ใหม่ทั้งหมด การขับขี่เป็นอย่างไรหายหรือไม่ ผมจะถามเจ้าของรถก่อนนะครับว่า ตอนที่ผมทำนั้นใจดีหรือเปล่า ในใจคิดว่าอย่างไร <laughs> ทั้งแฟนทั้งตัวทั้งเจ้าตัวนะ หายไหมครับสงสัยจะไม่หายนะฮะอ้าว ตอนที่ผมทำอยู่ในใจคิดว่ายังไงจะหายไม่หาย
ตอนที่แรกมันเหมือนจะไม่หายครับ ตอนที่แรกอะนะตอนบ่ายอะช่วงบ่ายๆอะได้ยินเสียงยังเหมือนเดิมอยู่เลยยังดังแก๊กแก๊กแก๊กอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ผลท้ายก็โอเคครับเอาไปลองแล้วก็ปกติครับหาย หายหายเหมือนเดิมครับ
หายนะ ครับ
ครับ
เรามีรายละเอียดให้ ถ้าบอกถูกผมว่าถูก ถ้าบอกผมผิดผมก็ผิดตาม
อ่าครับ
อย่างเงี้ยยังโชคดีที่เราถ่ายไว้นะ
ครับผม
การขับขี่ เป็นไงครับ
การขับขี่ก็ปกติครับจากเคยแบบสะดุดตอนไปติดไฟแดงบ้างแล้วก็ตอนออกตัวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ปกติหายแล้ว หายเหมือนเดิมขี่เหมือนตอนที่ว่าเรา ตอนรถปกติอะตอนดีตอนใหม่ๆอะตอนที่เรารถยังใช้งานดีๆอยู่ครับอะเหมือนเดิมครับ
ครับ เกือบถอดใจทั้งคู่นะ
เกือบครับเกือบถอดใจเลยครับ
ผมก็ถอดใจแล้วนะ
เออโอกะว่าถ้าเกิดว่ายังไงผมไม่ทำแล้วปล่อยขี่กันขี่อย่างเงี้ยแหละครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่หายนะไม่ทำแล้วไม่ทำอีกแล้ว
ครับ
ยอม
ก็ต้องยอมไม่หายก็ต้องยอม
ครับ ครับ
แต่บังเอิญโชคดี มันเจอจุดบกพร่อง2-3 จุด ไปทำแอร์ที่ไหนมา
ทำแอร์ที่ ดอนเจดีย์ครับ ก็คือว่า
อย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยชื่อร้าน
ครับผม ก็คือ
ต้อง
คือว่าแบบนะมันไม่เย็น ไม่เย็นปุ๊บผมก็ว่าน้ำยาแอร์หมดหรือเปล่าก็เลยลองไปที่ร้าน ร้านก็บอกว่าจะเติมน้ำยาแอร์ไปก่อนลองดูก่อน พอเติมน้ำยาแอร์ปุ๊บมันก็เย็นขึ้น เย็นเย็นก็ใช้มาปกติจนถึงทุกวันเนี้ครับ อืมครับ
ยังโชคดีที่คอมไม่ระเบิดนะ
ครับ
high pressure มันขึ้นสุดยันเกเลย
ครับ ช่างให้ดู
มันสูงเกิน
สูงสูงมากครับ
นะดูใช่ไหมฮะ
ดูครับช่างเขาให้ดู
เข็มเนี่ยมันขึ้นจนยันเกถ้าไปได้อีกกันไม่หมดสุดเกก็ยังไปได้อีก
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้อง กลับไปที่ร้านที่เราทำ เล่าให้เขาฟัง นะว่า
ครับผม
ทางนี้ได้ลด high pressure ให้แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันสูงเกิน ทำให้ คอมแอร์มีปัญหา เอาหลังจากขับทดสอบเสร็จเรียบร้อยตอนนี้อยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้รถรุ่นเดียวกับเรา
ก็อยากฝากว่า ถ้าเกิดว่ารถเรามีปัญหาก็พยายามดูอู่ที่มาตรฐานแล้วก็ แล้วก็แบบคือว่ามีแบบรถที่เขาเคยมาซ่อมมาทำแล้วตอบโจทย์ได้คือว่ามันหายเงี้ยเราค่อยทำถ้าเกิด ไปเข้ามั่วซั่วอู่ที่มันไม่ดีเงี้ยมันก็จะซ่อมแบบ เหมือนแบบมันไม่จบอะครับเหมือนผมอะคว่ำมาต้องสองสามอู่แล้วมันไม่หายพอมาเข้าที่
ใหญ่ยนต์จูนิ่ง
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ครับหายครับตอบโจทย์ได้คือว่ารถเราปกติคือว่าสบายใจ
ครับหรือ ปรึกษาใน Facebook ชมรมรวมช่างดีใจชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์
ครับ
จะมีอาจารย์ช่างทั่วประเทศคอยแนะนำให้
ครับ
นะครับเคสแบบนี้ แต่ทำยากต้องใจเย็นนะครับ เห็นไหมทำแล้วเสร็จผมต้องละทำเสร็จเราต้องละ ก็คือเวลามันเอาไม่อยู่เนี่ยต้องละก่อนละมานั่งคิด เอ๊ะมันผิดตรงไหนทำไมมันไม่ได้ สมองเกียร์มันตายก็จริงแต่เราซ่อมไปแล้วสมองเกียร์มันน่าจะใช้ได้ ยกตัวอย่างรถคันดำเห็นไหมอาการไล่เลี่ยกันเลย
นะ
กระชากน้อยกว่าเราแต่เที่ยวเดียวจบ
ครับ อืมครับ
แต่ของเรานี่ครึ่งวันกว่า ต้องคิดหลายเท่าอย่างเงี้ย <laughs> เอาอ๋อต้องกลับเมืองกาญเลยใช่ไหมครับเอาขอให้เดินทางปลอดภัยครับมืดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ กลับเมืองกาญครับ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ